รักเรียนรักดี รักกีฬา รักสิ่งแวดล้อม คือคำขวัญโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ เป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็ก ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่บนที่ดินหมู่ที่ 6 ตำบลวังข่อย อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันมีนางสาวอรอุมา คำประกอบ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน 10 คน สีประจำโรงเรียน สีฟ้า ขาว โรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะยึดมั่นในกฎของ
สร้างโอกาส ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำหลักสูตรการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ มีมาตรฐาน เสริมสร้างความตระหนักในคุณค่าของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ เพิ่มขีดความสามารถและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้ได้มาตรฐานการศึกษา พัฒนาระบบการบริหารการจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน พัฒนาสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่น สวยงาม จัดหาสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมการประพฤติปฏิบัติตนของนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นกำลังในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้เรียนได้มีความรู้ มีทักษะ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ในนามของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ